รอบาบออ่านกุรานเนี่ยเพราะมากเลยโอ้โหฉันฟังนี่สบายหูจริงเลยฉันว่าน่ะแต่คืนต่อไปเนี่ยมีบาบอ้นำละหมาตอรวียนะคนบารนาแน่เลยอัลฮัมดุลิลละถ้าช่วยทำให้คนเนี่ยได้มาละมาตีมัสยิดกันมากขึ้นฉันก็ยินดีอัลฮัมดุลิลละ งั้นฉันไปก่อกนแล้วกันนะบบอกัลลัมมะลิกุนี่บาบออย่างที่บังดี้มันว่าเลยนะบาบออานเนี่ยฉันร้องไห้ตามเลยสาบซึ้งแปลไม่ออกแต่ถึงขนาดแปลไม่ออกนะฉันยังรู้สึกว่ามันสะเทือนในใจเลยเนี่ยความมหาสารของคุรานจริงๆอืงอัลฮัมดุลิลละอัลฮัมลิลละอ่ะไปกันได้ยังล่ะดึกดื่นแล้วเนี่ย จอดรถไว้ตรงไหน่ะบบอกว่าคืนนี้จะกอดหรือไม่กอดกอดไม่กอดเนี่ยมันอะไรของแกลาฮิราเลยจันตามไม่ทันแล้วนะก็คืนนี้มันค่ำยิบเจดไงบ้บอกว่าจะใช่คืออะไรละตุ้นกอดไหมอืมท่านนาบีก็ยังไม่ฟันธงเลยว่าคืนไหนแล้วฉันเป็นใครจะให้ไปนำหน้าท่านนาบีเอาอย่างนี้สิฮิลาแกก็ํำความดีเหครบทุกคืน ยังไงยังไงเนี่ยมันก็ต้องมีสักคืนหนึ่งแหละทีต่ตรงกับคืนแลละตุนก็อดะอ๋ะอมีใครมาจอดรถขวางอีกเนี่ยอเราจะออกกันยังไงล่ะเนี่ยเข็นได้ไหม โอ้โหจอรดรถไม่ปลดเบรกมืออีกไอ้พวกนี้เนี่ยสักแต่จะขับอย่างเดียวไม่มีมารยาทจริงๆเลยซอบบัสซับัส,ส,สนาะเขาอาจจะไปทำธุระแต่วนี้ก็ได้รอนิดรอหน่อยไม่เป็นไรหรอกดดกัมบัมไัมบังังบัมบัมบั พวกแกนี่เองอะ่ะจอดรถขวางคนอื่นแบบเนี้หกดเบรกมือมันจะตายไงวะมันเสียเวลาคนอื่นด้วยลุงจ่าอะไรฮะทะเลาะก,กับเมียมาเหรอม <c oughs> โหอะไรเนี่ยรอนิดรอหน่อยไม่ได้รอนิดรอหน่อยบ้าอะไรนี่มันชั่วโมงกว่าแล้วคนอื่นก็มีธุระเหมือนกันด้วยอา้าวก็ผมลืมนี่พวกผมก็เรียนดนตรีอยู่กันที่ผับข้างๆเนี่ยถ้ารุ้งรีบทำไมไม่ไปเรียกอะทำไมไม่รู้จกักแปะเบอร์ไว้หน้ารถเราจะได้โทรตาม <c oughs> เดี๋ยวนะ เล่นดนตรีอยู่ผับข้างๆแต่จอดรถที่นี่เนี่ยนะก็ตรงนู้นรถมันเต็มลุงจะเอาอะไรกับพวกผมนักหนาทะเลาะกับเมียไม่ได้ถามจริงเหรอหรือจะเดี๋ยวผมไม่ล่ะข้างนึ่งเดี๋ยวมาข้มาดีลุงข้ามมาดีครับคุณลุงข้ามมาลุงทำอะไรของลุงว่าล้วนเป็นตัวอะไรเคยรู้อะไรมั้งฮะเดี๋ยวนะนี่แกเป็นมุสลิมเหรอ แค่าตายข้างนอกนี่ต้องเผาอย่างเดียวเลยนะนี่บนตัวแกเนี่ยมีอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นมุสลิมบ้างคะรอยสักนั่นอะไรทำไมก็สักบนแขนผมนั่นไปนหนักอะไรที่หัวลุงอะเฮ้ยซุปกับเหอะสตาร์รถด,ดีกว่าปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยซุปคงจะมาจากคําว่ายูซุปใช่ไหมออนะบบเหรามาร้อนเนี่ยแท้แต่แกไปเล่นดนตรีที่ผับกินเหล้าก็หึงเลย ถ้าขับออกไปโดนรถชนตายแกจะตอบการล้อวั์ง่างนี่ลุงเปนพ่อผมหรอถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องเสอะอม,มาสอนปากแบบเนี้ระวังจะไม่ได้แก่ตายนะลุงไปดิอยู่ไหม่ะเดือนนี้มันเป็นเดือนอามฎดอนนะแล้วคืนนี้ก็อาจจะเป็นคืนละลาตุนก็เราไม่ควรจะมาเสียเวลากับเรื่องแบบนี้ไปออกรถเออะ รามดอนแท้ๆมัสยิดไม่เข้ากินแต่เหล้าเล่นดนตรีนี่สินะเด็กนรกของจริงนี่ทีล้านห้ามหูดแบบนี้อีกนะรู้ไหมบางทีเนี่ยเด็กพวกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นชาวสวรรค์ก็ได้สวรรค์ตรงไหนบาบอดูมันทำแต่ละอย่างดิถ้าอัลลอฮ์จะฮิดายะใครเนี่ยไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้แกเองเนี่ย ก็เคยผ่านมาแล้วไม่ใช่เหรอบรอกัสบรอกัสเอ้ยตื่นกินสะฮสก่อนเดีวลูกสักคำสองคำก็ยังดีจะได้รับความจำเรินจากหันสะฮสไงบรอกัส บรอกัตบรอกัตเป็นไรอะลูกเฮ้ยแกแกเป็นใครอะเข้ามาได้ยังไงเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วยครับ